ไปบ้านไปบ้าน JK ดีกว่าว่าวามีใครอยู่มัว้วเฮียคิดถึงตีน้องรักแม็กน้องเลิฟว่ะมีใครอยู่มัว้วเนี่ยโรงพยาบาลล้างไอ้เฮียไอ้ต๊อดมึงจำกูไม่ได้ไงจำได้แต่มึงลยรถทำไมมึงจะขโมยรถไอ้แม่แกมึงเตะก,กูลงรถไ,ไม่ไม่เตะมันมีโจทย์กูอยู่ในเ k อล้มึงเตะกูไหมถ้ากูปลดลกให้มึงจะเตะเออไม่เตะไม่เตะไม่เตะอ่ากูปลดแล้วกูปลดแล้วพาไปหาพี่เปาหน่อยใครโจ์มึงวะไอ้ไม่รู้อ่ะก็หัวหน้ามึงมามาเอามีดมาแทงกูอ่ะวันนั้นอ่ะกูแค่แบบว่าเออไม่ใช่มายิงรถยางกูกูสราบพาพี่เปาพี่เปาจะไปหาคนในลัคกี้ยู่ดีมาบั๊มมายิงพวกกูเลยอ่ะห้าคนมีไอ้สายฟ้ามีกูเอาแกล้งเล่นหรือเปล่าไม่เลยยิงด้วย ยิงด้วยเปลขาอยากคุยกับมึงหรือเปล่าอย่างนี้มันมั่วรี่ได้มั้ยเนี่ยมึงมีรี่อยู่ไหมเนี่ยพี่จะเก่งอยู่หนึ่งร้อยคนเซ็ตมิดหมดครับไม่สลุดมิดอีกครับพี่เปาคนมาส่งครับขอบคุณคขอบคุณเพื่อนใจมากเอาตอนไหนบอกกูได้วเด้อรออยู่อะไรนะมึงออกไปจากมึงออกจากแก๊งนี้เถอะกูเห็นแล้วกูลกลกหัวกตาเฮ้ยกูออกไม่ได้ครับใจมากใจมากแล้วทีแตกตอนเป็นวัยรุ่นอะไรกันขออ๋อไอ อีชัดจีไงใช่ครับอันนี้ไงพี่มันเลือกขอเอฟเหรอเนี่ยใช่ครับอีชายไปหาสัวนไหมเพราะว่าพวกวันนั้นพวกมันแทงเรานะเอาคนอื่นก็ได้สัวอะไรสัวอะไรปรับตัวป้นเหรออีกแล้วเหรอไม่ไม่ไม่ป้นไปแทงพวกเอฟเคไงอะไรเธอแทงเหรอครับว่าใช่ครับไอ้มันอยู่บ้านมันอยู่ไหนอ่ะหรือเราเจอหลุดแล้วเราเราจะหนุยใช่เราเราเจอหลุดเราเล่นเลยเราเจอหลุดเราเล่นเลยพี่ ปมาดีวะเอามาดีค่ะออาคเลิวมาดีครับเลิบนี่เนี่ยคนเนี้ยพี่คนเนี้ยที่เดี่ยพูดเมื่อกี้พูดว่าไอ้นี่เลยเนี่ยไอเนี่ยเลยทําไมครับทําไมมีไรเปล่าที่บอกผมก็มเหมือนกันอ่อะอืมาะไงนะไม่แล้วเราแล้วเราติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยพี่ครับแถวนี้มีรถใครรถ นี่ไงน้อยๆก็ลูกคุณหนูซัมเมอร์ก็ลูกคนใหญ่คนโตถ้ามึงไม่มีอีนุกมึงก็โอซีได้ไม่เอาครับชอบคนลำบากไปพอหมดใครครับเนี่ยเอ้ยวันนี้ขอไปแท็กซี่บานหนึ่งเด็กไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ดว่าเนิกโลกวันโลิกไอ้น้องแท็กแซี่เหรอไม่ดูเลยโลกโูกทำอะไรพี่แล้ดโนดโทรหาคนมนอันนี้อันนี้ใครครับนี่ทำไมคนรู้จักเยอะจังครับนี่ใครเห็นมีแต่คนเรียกครับนี่ ใครพี่เหรอพี่อ่ะอ๋อรุ่นใหญ่รุ่นต่อครับนี่ใช่ครับมีมีอะไรมีอะไรกับพี่กูเปล่าไม่มีครับไม่มีครับผมแค่อยากรู้เฉยๆว่าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นต่อ่มันสงสัยไงว่าเราเรเร็วเร็วเล้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอืมไอ้แท็กซี่ไปส่งหน่อยดิแท็กซี่ได้ครับขึ้นมาเลยไปดิไปหน้าบ้านโอเคเฮ้ยเฮียเขาจริงเหรอเดี๋ยวเราลูกว่ะผมไห้พี่ขึ้นมาก่อนเถอะพี่ชายไอ้ไอ้ตอนมันกลับมาเอาจังเรื่องอะเอาเรื่องจังอไอ้สกสักวันเหรอ ใครับพี่สกอตัสดีครับเอ้ยสกอตเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สกอตสกอตคนละสกอตอ๋อเฮ้ยทำไมเสียงดังนะครับนี่เอ้ยไปดิกูจ้างมึงือเนี่ยเอยมึงเสียงดังจังวะแล้วมันเฮียอะไรไอ้สัตว์เฮียอเลยสัตว์ป่ะปะไปดิเอ้าของคุณเอ้าเฮ้ยไปดยอะไรมาไหวเฮียมึงมาตะกูเลยนั่นแหละไอเย็นมาเฮียมาไปดิไปก็ไปดิก็ไปไปดิเดี๋ยวกูโดนเออไปดิไอเฮียกูจ้างเป็นหมื่น โอ้แต่ครั้งนั้นพี่ให้ผมส่งมาบ้าพี่ยังให้ผมตกลอยอยู่เออเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้ผมขอต่อมรถก่อนพี่เรถไม่เท่มามามาไปพี่มีกล่องซ่อมพี่มีกล่องซ่อมกล่องซ่อมเลยผมเกรงใจพี่นี่ไงมันจะเกรงใจอะไรถ้าหนาวมึงลงจะรถแล้วก็ให้ให้น้องกูละนี่ไงพี่ให้ให้ควายเนี่ยซ่อมเนี่ยอ๋อได้ด่าผมด่าผมควายไม่ผมด่าเสื้อส้มเนี่ยมึงบอกเสื้อส้มกูมึงด่าหัวส้มหรือเปล่าประเด็นเสื้อพี่เสื้อเบอร์อะไรเนี่ยเบิ่มเบิ่มเบอร์อะไร มึงลงมามึงลงมาลงมได้ดิขนาดพี่กูเหรอปากครับพี่นี่นี่ไงสวยไปตอดไปพี่จะแท็กซี่เราสอบเราไปแท็กซี่เลยไปไปไปโพสเลยโพสเลยพี่รับงานเลยโอเคไม่ต้องศูนย์ศูนย์สองสามนะใครว่าชักนมเลือนบวกหนึ่งไม่ใบครับไม่ใบตอนนั้นผมมีคนแทงผมยังไม่ใบเลยซ่อมอยู่พี่จะเสร็จและร้อนนึงนี่ร้อนนึงนี่เบอร์เบอร์อะไรเบอรเบอร์เบอร์อะไรเบอร์เบอร์อะไร เบอร์ผมสองสี่หกเอ้ยเบอร์ผมสามสามหกสามศูนย์สามบ้านเจเอเคไปทางไหนอะพี่ดับก๊อฟไงดับก๊อฟไงเนี่ยสุดดับดับก๊อฟผมเองเฮ้ยใครวะที่แทงพี่กูในวันนั้นอะฮะที่มันเคยแทงพี่ไงแต่ผมเอง โทษทีครับขอโทษนะครับเมื่อกี้มันเลยครับพี่ขอโทษครับได้ไอ้นี้ได้รับสบู่ไหมครับได้โพสต์รับสบู่ไหมครับได้โทรมาไหมครับเขาบอกมาส่งบ้าน J K ครับพี่อะะไรมีคนบอกว่าจอดีกว่านี่ครับนรับสวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสองหรอได้ครับมาส่งของครับต้นแจงหรือเปล่าเฮ้มีใครอยู่บ้านเลยนะเอ้าไปไหนกันหมดนะครับ J K ไม่รู้ครับแต่ะคะ่ะมีคนบอกว่าจะมีศึกใหญ่เหรอครับเนี่ยศึกใหญ่ศึกใหญ่ยังไงอ่ะไม่ไม่รู้ครับมีคนถามผมมาอ๋อไม่มีไม่มีเอาตีกับ LK อเครับอ๋อใครตีครับ JK อะครับอ๋อ JK ใช่ใช่ใช่เห็นว่าจะตีกันนะผมก็ไม่รู้เอาไม่งั้หนัก,หน,กหนักเลยนะครับไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมารอบกัดด้วยผมบอกไว้ก่อนเอ้ยหรอใช่มันแหวงกัดหมดทุกอย่างเห็นไหมละ่ะ คนที่เคยให้มันใส่สูตรดำสูตรนู่นสูตรเนี่ยสุดท้ายมันก็แหวงกัดอันนี้พูดถึงแอนโเทใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ครับหมายถึงเอ็เคที่บอกว่ามันไม่มีมิตรแท้และตูสาวบอลไงโอ้โจริงก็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 จริงผมบอกแล้วเลี้ยงมันไว้เนี่ยงูเห่าก็จริงก็จริงใช่ใช่ขนาดแบบลงให้โอกาสแบบแบบมีชีวิตอีกครั้งแล้วแบบนี่แบบเลี้ยงดูแบบพาออกศพกงศพก์การยังกล้ามาตี อันไหนยอมยอมได้ก <tang s> ็ยอมเขาไปเถอะเนาะตามจริงอ่ะเขาสา่แบบพร้อมให้หลายๆอย่างให้โอกาสใช่ไหมล่ะใช่ครับพี่เปาทํากันลงพอเออว่ะเออว่ะเ้าคิดอันนี้เดี๋ยวไปบอกลุงดีกว่าว่าต๊อดมาบอกเ่ยใช่ครับต๊อดมันก็มีมุมดีดีว่ะพี่เปาน้องผออมันก็เป็นดีอยู่แล้วน้องพี่เปดีอยู่ใช่ครับใช่ใครบ่อยต๊อดเป็นคนไม่ดีว่ะจะให้ใส่สูตรทํานู่นทํานี่ให้ทุกอย่างสุดท้ายก็มาแหวงกัดฝึกเรียนตอนนั้นใช่ไหมต๊อดใช่ครับอ๋อเออเออให้แบบ โอกาสทุกอย่างได้ใส่สูตร JK เป็นไงอ่ะสุดท้ายแม่งเป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่สันเกไงแทนที่เอออันไหนยอมเขาได้ก็ยอมมาเรื่องจริงอ่ะเออวะเออวะเออวะน่าคิดดีวะแล้วจะกลับอีกหรือว่ายังไงวะอะอะไรนะพี่อะไรนะเขาจะกลับมา JK อีกรอบหนึ่งเหรอหรือว่าไงนะโอ้ท้ามาตีกันมันก็คงมองกันไม่ติดแล้วจริงอ่ะทำทำลุงลงขนาดนั้นน่ะแล้วก็ทำคนทำ เอาทำอะไรไม่ทำเอาที่กว่าเปล่าตอทีกว่าเขาดูมีแววกว่าอีกใช่ครับตอตอเจเคยเหรอเออดูดูจะนใส่เสื้อสีดำมาด้วยนะเหมือนลากเลยมันนะตอเจและอีกอย่างลุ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 งแม็กก็มอบให้ทั้งอย่างแบบสอนแบบคนในแก๊งอ่ะเจเคเห็นสอนแบบรู้งานลากอะไรทุกอย่างอติก็สอนตอนที่อุ้มอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้แบบเก่งแล้วไงจะพาคนในแกงเอลเคมามาไงตอนเล่นแฟมมากครับเออวไม่เขาเรียกว่างูพิษหรือเปล่าหรืองูมันทำลงเนี่ยเดี๋ยวก็มีบมีบัฟมีปากส่งปากเสียงกันอีกมาพี่เนาะมันล้วงคอมูเห่าด้วยประเดใช่พี่มาลีครับด่าไอ้วิวหนอร์จริงยะเอาง่ายง่ายมันเหมือนจะมาถอนงอกคนที่มีพระคุณต่อมันอะเออว่ะ เป็นพี่พี่ก็ไม่ยอมเลเ่ยจริงๆเนี่ยไอเสือพี่พูดเลยนะว้าเพี่พี่ก็ไม่ยอมคือมันไม่ใช่อ่ะต้องเป้าระวังแล้วต้องเป้าระวังอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้เป้าระวังมันแล้วเป้าระวังมึงเนี่ยฮัลโหลมึงพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแล้วเลครับแล้วแล้วแล้วตีกันเรื่องอะไรครับอันนี้ถามได้ไหมครับเออไปขอกระสุดปืนแล้วมันไม่ให้มีอะไรปะโอ้โหนี่ไงปีก้าหาแข่งแล้วไงผมบอกแล้วไอพวกที้เนี่ยแหวงการ อันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ได้แล้วเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งกมรู้เหตุการณ์ลึกลึกไปไกลแต่สุดท้ายมันลืมกําพืชไงไอคนที่เขาเคยสอนมันลากสอนมันทุกอย่างประม่เรื่องแบบเรื่องรถการลากทําอย่างนู้นอย่างนี้สอนทุกอย่างสุดท้ายเป็นไงอ่ะเขาเหรอแค่ขอกระสุนปืนเองแค่ขอกระสุนปืนเองพี่ไอช้างไม่ได้พูดไอช้างไม่พูดเปาอาเด็กๆมันพูดเด็กๆมันด้เป็นเด็กๆอืม เป็นผมผมจะบอกเด็กผมนะว่าเอ้ยถ้าเขาขออะไรมึงให้ไปเธอเขาเคยมีพระคุณกับกูเขาเคยแบบสอนอะไรแบบหลายอย่างอ่ะเราควรบอกน้องอ่ะเป็นเรื่องเลยเหรอก็ไม่ไดอวันอ่าวาดีครับน้าวันดีครับไปน้าวันน้าวเรพี่วันดีครับนผมมาไปอาบน้ำอ๋อลุนใหญ่รุ่นโตว่ะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับแกงตีเป่าแกงตีเป่าเจลสบู่อะฮะเป็นไงมาไงเนี่ยผมได้เนี่ยพี่วันเนี้ยที่ไข่บอยเหรอ โอ้โหวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาวสวัสดีครับคุณแจ็คสวัสดีครับไอจุกใครวะเพื่อนคุณใครวะเพื่อนแล้ววัสดีครับไม่ได้ดิลืมแล้วดิอ้าวว่าว่เอาเปลือกไวัสดีครับบอยมิโนรู้หรือเปล่าเนี่ยปอบบิยและป้าอะไรนะอะไรอะไรอันนี้มันบอยบอยอำไม่ได้แล้วชื่อเปล่าชื่อเปล่าครับพี่อชื่อเปล่าเหรอครับสวัสดีครับพี่เปล่าสวัสดีครับจุกู้สวัสดีครับสเอาตีหนอเป็นเรียนที่ไหนมาเปล่าครับเนี่ยอะไรนะอ๋อขเปล่าาครับเ ไม่พี่รอเออเออเอารถไปก่อนเลยน้องเอารถไปก่อนเลยน้องต้องไปทำงานนี่ครับเป็นแท็กซี่เอ้ยพี่หิวพี่หิวเนื้อหิวเต็กอ่ะสั่งให้พี่หน่อยเลี้ยงหมดนี้เลยจุกมาเนี่ยจุกจุกจุกมาเนี่ยจุกพี่เอาเนื้อเอาเอาเนื้อเอาเนื้อสิบอันเอาให้พี่หน่อยอร์พันเห็นหน้ากันแล้วเจ็บปวดปะเจ็บปวดป่ะรู้สึกเจ็บปวดปะวะเจ็บปวดเรียกอะไรกะก็มาหาเราที่ไงมาาหรอทำไมอ่ะป๋าครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรหรอครับ เอาันนี้ไงนี่ไงเขาชื่อบอยมันทรมานนี่พี่ไเอะรกฮัลโหลครับนัลโรบอนครับเห็นเห็นเมื่อเมื่อเมื่อกี้คนที่เซิร์ฟบอกว่าจะตีกับเอเคเร็วๆนี้เหรอครับเดินหน้านั่นแหละครับผมเลยผมเลยอยากถามว่าเนี่ยมันมันกล้าทําพวกพี่ลงหรอพวกพี่เป็นคนสอนมันล่างตั้งแต่แรกเลยนี่แต่ยุาอยู่แล้วโอ้โหแสดงมันไม่ไว้หน้ากันเลยนี่ว่า แค่ขอกระสุนป,ปืนเองใช่ไหมพี่มึงรู้ได้ไงเนี่ยมึงรู้ได้ไงก็พี่คนเชิดเซ์เขามาเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้เนี่ยครับเขาบอกว่าใครขอมึงรู้ว่าใครขอใครขอครับไม่ถามก็ดีแจ็กกี้อ่ะคุณแจ็คไม่ขอเขาเหรอครับใช่ครับแล้วเขาว่าไงครับเขาไม่ให้ใช่ไหมครับเขาก็จะให้ครับตอนแรกเขาก็ไม่ให้นั่น เป็นผมผมก็ให้เพราะว่าถ้าผมแบบยังลากหรือว่าเล่นอะไรไม่เป็นแล้วเคยแบบอันนี้แบบไม่ปั่นนะแบบเคยแบบปูเสียให้อะไรอย่างเงี้ยแต่มาแบบพอแบบปีก้าขาแข็งปุ๊บก็อย่างเงี้ยครับ <c oughs> ธรรมดาครับมันก็เป็นทุกคนแหละครับอทุกคนแล้วอย่าไปว่าเขาเลยครับตัว <c oughs> <c oughs> ตัวคนนี้ก็ยังเป็นอยู่อะว้อะไรนะครับผมไม่เป็นนะเอาไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเนี่ยครับไม่ได้ว่าคุณนี่ เฮ้ย hey, หลุยพี่หิวน้ำโคกปีก้าแข่งออกไปแล้วมันก็มันก็ดีครับก็ดีก็กยินได้ตัวเองก็ดีแล้วผมยังงงแบบไอ้นี่ไงถ้าเป็นเออถ้าเป็นแบบสมมตินนะถ้าเป็นแก๊งผมจริงๆอ่ะผมบอกว่าเออเอาเอา,เอาให้ไปเถิดสักแบบสิบแม็กสิบห้าแม็กเงี้ยเอาไปเถิดเพราะเขาใช่ครับคือแค่ลักหมื่นอ่ะให้กันได้อยู่แล้วไม่เกินใจหรอกเขาก็อยากลองมั้งครับอจะด้วยคนไหมวยใจเย็นับ อ๋อท่าดีับอันนี้ไปออกปนมาครับเนี่ยเห็นใส่น้กกากอะไรเต็มเลยครับเนี่ยไม่ได้ปนนะไม่ได้ปนก็รับหลังทุกตัวนะโอ้โหไอตัวนี้ยิงตัวรับหลังเลยเพื่อนนะเออผมไม่เคยรับหลังนะครับ่รับหลังครับรับหลังทุกตัวอันนี้พี่ก็เป็นครับเหมือนเขาเหมือนกันเหรอพี่ปอฮะพี่ปอพี่ก็ไปอยู่มานาพี่ก็เป็นอ่ะพี่เมื่อก็รับหลังกูทักตัวเลย J K อ่ะจริงจริงอมจะเปิดกูด้วยเนี่ยผมไม่เคยรับหลังนะะเลิกกันแล้วนะครับแบบนั้นนะ ไปไได้ยังพี่ปเลยน้องไปเลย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 เอาเนื้อเอาเนื้อด้วยเอาเนื้อด้วยเนื้อเนื้อต็กด้วยเนื้อต็กด้วยมันไม่มีใครขายพี่มันมีเด็ดมาม่าปะมาห้าส้มห้ากระเป๋าเบอไปเลยครับขอตังค์ด้วยครับครั้งที่แล้วก็ปิดผมเลขอะไรน้องโอ้โหเชี่ยสามตรงรวยจังวะเลขอะไรนะสองสามสี่สองครับอ่ะเอาไปหมื่พันหนึ่งกระเป๋าแล้วครับเลขสองสี่หกสี่ ให้บิดเจนมาม่าแท็กซี่อะไรอย่างอ้ออนทัวร์อ่อนทัวร์ใช่ครับอ่อนทัวร์ครับหรือเอมาเอาตังค์ให้น้องครับเห็นน้องน,นอง้องฝันเกิดขึ้นเขาชื่ออะไรวะเขาแบบเพิ่งเพิ่งมาไงเออเขาถามว่ามีตังค์ให้เขาไหมมาเจอกันงเลบอกเออเอาไปร้านหนึ่งเอาไปใช้รวยเนาะอ๋อก็เปิดน,น้องคนไหนวะไอ้ตอด พุงนี่นาเรียกก่อนไปนะเขารู้เรื่องขนาดเนี้ยโอ้หเขาไม่ไมีเรียกเยอะกว่าน,นั้นะล้วอ้ยห <laughs> ยอกครับหยอกหยอกหยอกอยู่ตอนแรกตอนอยู่บอกไม่มีตอนไปกลับมามีเฉยทั้งที่ก็ไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มนะฟาร์ม<อ>ใครจะไม่เห็นตอนผมฟาร์มผมก็ไปฟาร์มคลอง<อ>มังคล้องหมูอีเขาเรียกว่าอะไรวะียกว่า,วาพวกแบบหน้าไวหลังหลอกวะ <laughs> หน้าไวหลังหลอกไอ้พวกกับกอกไม่พี่เปาเขาให้ผมมาตั้งตัวอ่กูอีกแล้ว อ้าวล้านหนึ่งพี่จะไม่ได้หรอจุดหลักไม่เป็นไรเข้าใจได้ครับเออจริงเว้ยใช่มองเห็นกันอยู่มันเห็นเห็นกันอยู่ทำเขาเรื่องทำอูทแท็กซี่ไอ้นี่ยมันแตกต่างกันตั้งแต่ว่าดูดูนะดูดูนะซอสดูนะแตกต่างกันเปลี่ยนไม่ได้คือยังไงผมไม่ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเี่ยนแบบนึงแทงเขาทำไมไม่เอาประเภทที่เธอไม่ชอบอล้วพี่รอนี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสภาพแบบเปลี่ยนไม่ได้หรอลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ดเลยทรงผมก็เหมือนกันนะ ผิวสีก็ขาวเหมือนกันแว่นก็ใส่คล้ายๆกันอ่ามันมันมันหยุดตรงไหนพี่ป่าบอกไปอะไรก่ะตรงไหนที่เขาบอกเขาถามตอบตรงประเด็นเลยพี่มันอยุดตรงไหนลูกรักอ่ะแค่พี่อยากโดนหอมแก้มรือเปล่าพี่ตรองใจตรงใจอะไรขอเลของมึงวะอ๋อแค่ผมไม่ได้ไปเอ่อโดนพี่กอดใช่ป่ะใช่ป่ะล่ะแค่ไ่กอดโอเคโอเคความรู้สึกโอซีละ ความรู้สึกมันก็ต่างกันไงอ้าก็โดนกอดในนี้ไงครับ oh. okay, อ๋อโอเคครับแค่ไม่ได้โดนกอดไงใครเขาจะไปโดนกอดได้เมื่อไเ,เห็นแบบนี้แล้วบางทีม,มันก็ระบายกันแล้วนะ,ะนนใครจะไปเข้าใจว่าถ้าไม่ใช่เราจเจ็บไม่กี่คนหรอกเรื่องเนี้ยมันเจ็บไม่กี่คนหรอกเจ็บแค่เจ็ดแปดคนน่ะคิดมากไปอธิบายไปหมดแล้วคิดมากไปเอ้าโอเคพี่เดี๋ยวผมไปเองก็ได้พี่ โอเคไม่ต้องไม่ต้องถามหรอกว่าไปไหนอะเออจะไปไหนเดี่ยอะไรพี่ผมไม่ได้ไปผมแค่ลองไม่ได้ด้วยห่างก็ไม่ได้ด้วยแล้วแล้วเรไมถึงทิ้งไอ้บอลนะครับี่นล่นะทิ้งบอลให้ผมอ๋อผมมาสอบทหารครับผมพัฒไม่ได้หมายถึงว่าหมายถึงว่าก่อนมาเห็นบอกว่าแตกกันก่อนนะครับอ๋อบอลเขาบอกว่ามันมันอึดอัดครับแล้วน้องๆมันไปไม่พอเขาเส้นทางเหรอเขาบอกว่าเขาอยากเดินเส้นทางตัวเองใช่ครับเขาอยากทำไดบอนเฮดโดนกดแบบโดนกดเสียอะไรป่ะตอนนี้ก็ เป็นรองแค่สามแก๊งอะครับเก่งเนาะก็เก่งเด็ดแก๊งอะไรบ้างอะที่เป็นรองอะอย่างอ่าสามโตะเมืองครับใครอะอ่าะคุณลองพูดมาเพื่อผมคุณลองพูดมาว่าเป็นรองแก๊งไหนเด่ผมจะบอกว่าใช่ไม่ใช่แค่นั้นแหละแล้วเป็นเหตุผิดอ่าเอาจริงเอาจริงอะดูไว้อ่ะหนึ่งถูกต้องอ่าโอเวอร์สองถูกต้อง NGR ถูกต้อง ปีเตียอันนี้ก็พอชนได้เทียนี่คือไหวกับเทียหนึ่งเลยเหรอสบายเลยเขามาอยู่เทียสองแล้วครับนี่ฮัลโหลครับอะไรคือเทียทีนึงเขาแบ่งเขาแบ่งมีเทียด้วยเขาแบ่งเทียแบ่งไม่ชัคือคือยังไงครับคือเนี่ยพวกแก๊งใหญ่ๆอ่ะเขาจะนับเป็นเทียหนึ่งใช่เขาจะแบ่งเป็นเทียหนึ่งพวกเก่งๆอ่ะก็เป็นแก๊งที่พูดไปอ่ะสามแก๊งนั้นคือเทียหนึ่งคนเดียวคนเดียวครับจำนวนคนฮัลโหลครับอ่ะ เอา,เาไม่ได้40เท่ากันเหรอของผมเหลือ29เนี่ยครับไม่เข้าใจตอนแรกตอนแรก40ก็คือเทียร์หนึ่งก็คือคน40คนถ้าเทียร์สองก็คือ29ครับถ้าเทียร์สามก็คือ19คนใช่ครับเทียร์สี่ครับเทียร์สี่ไม่รู้ครับไม่มีครับไม่มีแล้วครับขั้นต่ำก็19คนครับเทียร์หนึ่งมันไม่ใช่35ครับพี่40 40 40เพราะว่ามันปลดไอ้นี่ไม่ต่อใช่ใช่ใช่อ40อ่าประมาณ35 36ครับใช่ใช่ แต่ขอพี่ห้ามเกินยี่สิบเก้าไงเทียสองห้ามไงพี่ถึงจะเกินยี่สิบเก้าได้ก็หาคนมาเพิ่มอะครับหาคนเพิ่มไปขึินเทียหนึ่งเทียห้าก็เพิ่แต่แก๊งนี้เรื่องอีกครับอ๋อถ้าเกิดว่าเราเป็นเทียหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บคือจะโดนก็ตีเลยครับถ้าเทียสองมันก็ต้องคุยกันก่อนไงคือเทียหนึ่งตีเทียสองไม่ได้อะมันมันก็ตีได้อะมันก็ตีได้แะใช่ครับแต่ว่ามันมันอันนี้มันได้ของไม่คุ้มครับต้องลากสองคนอ่ะถ้าชนกันเองอะแบบเทียเท่ากันชนไนก็ได้หนึ่งหนึ่ง ใช่ครับใช่ของอะไรครับ <inqu iet S 2> มาช้าไปหน่อยครับพวกคอือละครับเหรียญครับเอาไวไวแลกพวกเกาะกระสุนอะไรอย่างเงี้ยครับมาช้าไปหน่อยเฮ้ยขอบคุณครับพิราพัดตองหนึ่งขอคุณคัน้อบบงชายพี่อยู่ในแกงพี่บ้าเนี่ยใช่เหมือนอุ้มเหมือนอุ้มเราจะได้เหรียญเรา <c oughs> เหรียญไปแลกกระสุนไมแลกอะไรอย่างเงี้ยนะ้าบินไปบินมาไม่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 เมาเครื่องบินเหรอครับเนี่ย ไปมาครับพอดีบินบ่อยครับผมไปต่างประเทศบ่อยอออันนี้อยู่นี่แล้วครับอ่ะอ่ะเป็นไงครับน้าอะดูไปไงเอาถามกูว่าบินไปบินมาไม่เหนื่อยหรอกูบอกว่ากูว่าบินบ่อยแต่กูบอกว่าตอนนี้กูอยู่นี่แล้วไม่ได้บินไปไหนแล้วมึงขอเจนาละพี่ก็ออกดูไว้แล้วไงเอาวท้วไมถึงออกครับก็จบกับ NTR แล้ว เฮ้ยรอสตรีมนานแล้วพี่ขอบคุณครับสิี่ออกเพราะว่าพี่บอกก่อนแล้วว่าขอบคุณครับออกผมครับก็เห็นดูไว้บอกว่าจะเอาผมไปเข้าแต่ผมทิ้งน้องไม่ลงอ่ะใช่เหรอใช่ครับผมทิ้งพวกพี่ไม่ลงมันศักดิ์ศรีมันอยากมีศักดิ์ศรีอยากมีสูตรอะไรใส่ด้วยว่าผมว่าจะไปแบบยังซีกุซะหยอกครับพี่หยอกหยอกเขาอยากได้คนแบบอ๋อที่ด <ค>เอา <คน S 2> ง่ายๆดูไว้อ่ะเอาง่ายๆผมอยู่แก๊งไหนอ่ะหัวหน้าแก๊งอ่ะตายหมดอ่ะแค่นั้นแหละเรื่องตรงเรื่องตีไม่ต้องผมคอนเฟิร์มแน่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใครอยากเล่นลงเล่นลี่อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรวะเล่นลี่คืออะไรเล่นลี่คืออะไรวะคือ <laughs> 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 อะไรวะ <laughs> อ๋อตอรี่ไงครับไว้รุน่นอย่างเดียวครับอ๋อแล้วก็ <laughs> หวยไปลอตเตอรี่อะไรอย่างงี้ไวลุนอย่างเดียวโอเคมึงไม่ชวนแจ็คไปเอสเอ็มดีไงตอนมาไหมครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมอยู่นี่ดีกว่าครับนี่แหละคนอย่างเงี้ยที่ผมต้องการคนยังไง่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับตอนเชวนไปพิธีก็ขอบคุณครับกูชวนไปงั้นเนี่ยชวนแบบหยอกไปทีอะเออถูกต้องมึงรู้นี่ว่ากูชอบรับหลังไม่มีนะสามสิสามอะเล่นดูแม่ชวนหยอกชวนจริงๆไม่เป็นไรผมเข้ากับพวกน้องเขาไม่ได้หรอครับเข้ากับทุกคนเข้ากันพี่ก็ได้ทุกคนนะครับแต่คนในแก๊งเขาบางคนว่าจะเข้าด้วยไม่ได้ ไปถึงพี่เปาเหรอไม่รู้ครับวพี่เข้าได้หรือเปล่าฮะพี่เข้ากับน้องๆได้หรือเปล่าที่ไหนที่นู่นะรักนะวายสวัสดีครับตีเกียร์พี่โค้งมาอีกแล้วสวัสดีครับพี่ชายก็ต้องปรับโอ้โหรักนะเป็นไงครับเลิกกับเมีย้ยังพี่ผมรู้พี่้ะผมรู้พี่ผมรู้พี่รักมันในตอนถามพี่เนี่ยพี่ปวดหัวไหม เอาแบบภาษาลับจ้าไปครับอ๋อไม่ไม่ตอบชินแล้วอะไรตอบเลยที่พี่อยากตอบตอบตรงตรงเลยพี่อะไรนะก็ไม่ปวดก็ปกติครับได้ได้บอกพี่ได้ดาราไหมเนี่ยไม่ไม่ให้ตอบปกติก็จริงยืนใหม่เนี่ยอันนี้อันนี้ยืนใหม่เนี่ยไม่ยืนไม่ยืนปกติถ้าตอบจริงก็ปกติชีวิตนี้พี่เคยแบบว่าทํางานอ่ะแบบเอาแบบตอนนี้นะแล้วแบบอยู่พี่ตื่นมาตีสามอะไรเงี้ยมาดูลูกน้องอันนี้พี่เคยไหมอันนี้โอซีนะพี่ <3? S 1> ตีสามไอ้ตีสามพี่สี่อะไรเงี้ยพี่ไม่มีแล้วทําไมอ,อ๋อผมเห็นตอนนั้นตอนมีเรื่องผมเห็นพี่ตื่นมาตีสามอะไรเงี้ยอ๋อเออสำคัญกับสำรองมุมมองมันต่างกันอยู่แล้วว้าดปีเบาคุณโดนยับไม่เกี่ยวมันก็สำคัญทั้งหมดแหละไม่เคยครับผมไม่เคยได้รับความสำคัญตรงนั้นนะหรือว่าผมเคยครับพี่ พี่ลองบอกให้ผมชื่นใจวี่เคยทำให้ผมแบบนั้นก็สำคัญอยู่แล้วก็อย่างที่เห็นไม่ใช่เหรอก็อแสดงออกอยู่ตลตอดตอครับพี่รอครับพ,พี่ใช่ครับแต่ไม่ไมพี่ไม่เคยตื่นตีสามาเพื่อมาหาผมเลยละตีสองตอนนั้นจะไปไนอนเลยมาแล้วผมจำได้ขึ้นใจว่ะโดน,นเหล่าเลยพี่เป่ากูโดนเหล่ายาวอออีเอ้กูพะ กูพาพี่กูมาถูกทุที่ไม่ใช่เนี่ยไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรครับพี่ผมแค่บอกเฉยๆว่าสำคัญการสำรองกันมันก็ต่างกันอยู่นะครับก็สำคัญทั้งหมดแล้วได้หรอครับก็สำคัญทั้งหมดแห้วครับคนพูดไม่เคยจำคนฟังไม่เคยลืมครับให้พี่เปาเรียกชื่อน้องม่อนทีครับพี่ตาโอ้มันมันบอกไม่ถึงกันเลยครับน้องน้องม่อนน่อยหนึ่ง สำคัญในมุมมองของพี่กับมุมมองของมันมันต่างกันเนพี่ผู้คอนผมหน่อย oh, ครับโอทุกคนก็สำคัญกับพี่หมดแล้นแหละแต่อย่างที่บอกแหละมันแยกล่างไม่ได้แค่นั้นเองใช่ครับอ่ะอย่างถ้าพี่บอกว่าสำคัญเท่ากันหมดอะผมผมว่าน่าจะไม่เท่าพี่ตาช่างพี่น่าจะเอียงหรือเปล่าพี่ชายมันน่วงน่วงไหมฮะของผมมันน่วงพี่ยืมอะไรมาช่างครับเนี่ยพี่ยืมอมาช่างหรือเปล่าเกมน่วงครับได้ครับเอาดูความรู้สึกความรู้สึกผมน่วงอยู่นะตอนนี้นิดนึงครับพี่ก็น่วงครับ บางทีมันบีบอะครับได้บีบปะพี่ผมพูดเฉยไม่มันจะรีประเทศแล้วก็อย่างที่บอกแหละมันแยกไม่ได้มันแยกล่าไม่ได้ไงมันจะรีประเทศแล้วครับก็ขอโทษไปหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับพี่ใช่ครับคาว่าแจกก็ไว้ที่หลังก็ได้ครับใช่มึงเอาไว้ที่หลังเลยแจ็คมึงอยู่ข้างหลังไปเลยโอ้โหนี่ยก็ยู่อยู่หน้ามึงก่อนเสมือกระแทนที่เปาอ่ะไม่เห็นป่ะ บงอรกันเหมือนผัวเหมือนเมียเองว่าป่างอนกันเหมือนผัวเหมือนเมีย,ก,มก,มมยก็พี่เปาเมียกูขยอาไปอ่ะเนี่ยตูดหอมหอมเนะี่ยเมื่อเห็นอันนี้มึงขอเข้าเจคีไปตีเอลเคดีกูอยากรู้ว่าไอ้ตอนก็อยากตัว,ตวไปเลยก็ไม่ได้เป็นไรก็แบบมาหาน้องก็คิดถึงน้องเหมือนกันแหละใช่ ในพี่เปาก็บอกว่าเออคิดถึงน้องพาพี่มาหาพวก JK หน่อยที่บ้านเ,ออเนี่ยผมก็พาเขามาสนใจแบบไปอยู่ JK ไหมล่ะครับผมได้กระเทือพีเดียวเลยเย <laughs> <laughs> มึงเอากูลงหอสิมือกูตอนนี้ก<อ>ไูไม่เขาก็ได้นะ <laughs> ตอนนี้สีมือกูพ,พัฒนา,นานแ,แล้วนะแจ๊คกูบอกก่อนใครกันแล้วก็กระเทือพี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ ได้ทีเดียวครับจะเจอจบไปทีเดียวคนรอลงเรียกไม่ใช่กระเทือพี่ทรัมสองเหรอครั้งแรกก็กระเทือพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอทรัมป์พีแล้วเหรอไม่อยครับเออให้ดูหน่อยครับไม่ได้บอกพี่นะบอกต่อครับอ้าวบอกผมอะไรอีกผมไม่ทําอะไรพิธอีกเนี่ยไม่ก็เผื่อค้างคาใจครับเปิดรอบพี่แล้วยังแบบยังไม่ยังไม่พอไงบึงมาสิบห้าสิบห้ากูไม่แจ๊กทีมสายเราเราก็โดนเขาไม่ใช่เหรอใช่ครับใช่ครับ มันมันไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ได้เลยสู้ได้ครับสู้ได้คนเนี่ยคนเท่ากันแล้วก็ลองดิลองบอกลองลองดูสู้ได้ทุกแก๊งอ่ะอยากเล่นครับอยากเล่นอยากเล่นอยากเครียดอยากเครียดต้องเครียดนะครับครับเครียดปะเนี่ยไม่เครียดครับแขนเฉยย่อครับย่อย่อครับย่ออ้าวได้ได้ข่าวว่าไป เล่นไปอีกไปบินไปอีกประเทศหนึ่งมานี่เห็นคุณแจ็คมีมีคนไปเห็นจุกบอกไปเลื้อนมาเต็มระบบเลยเหรอครับเนี่ยเลื้ยนยังไงครับเลื้ยนยังไงแบบชนนิดนึงปุ๊บสกิดปุ๊บเป็นโดนชนสกิดนึกเป็นโดนเลยครับแบบลงไปหวด้วยคจุกเลยครับไม่มีครับไม่ใช่ครับผิดคนหรือว่าแจ็คไหนครับอ๋อแจ็กกู้ครับอ๋อไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่ไออาร์สามสองสีแดงครับ ไม่มีนะโวยมนะนะไม่เอาสองีแดงนะอ๋อเห็นไปขโมยรถเขาอะครับเห็นจุกบอกว่าไปขโมยรถไปอะนั่นไปกับแจ็คสองคนนะครับเดี๋ยวเดียวกับแมง่งไปเลยนะครับใช่ครับใช่เลยครับน่าจะไม่ใช่นะแค่น้ำเสียงหรือเปล่าเดี่ยวเดี่ยวกับแม่งไปเลยมันไม่ไหวกับผมหรอกแจ็คอะน้องชายผมไงครับสบายดีไหมครับอ๋อสบายดีรครับเพราะว่ามีพี่ชาย อยู่ข้างๆผมก็สบายครับยินดีด้วยนะครับได้พ่ชายแสนดีจังพิชานะครับผมมึงไงมึงก็หมาหัวเน่าเลยแจ๊คพี่ิชายใสนดีคอยดูแลครานี้ครับผมชื่มอนชีวิตยากอือดีแล้วตอนตอนเขาอยู่มึงไม่เห็นข้าติครับตอนเขาไม่อยู่กูมึงมึงเห็นท่าเขาหรอเนาะพิชายเนาะบ้านดูสวยขึ้นนะครับเนี่ยวม่หรอกครับเท่าเดิมนะครับ เราเก็บตังค์ซื้อบ้างไหมพี่ไม่ถึงร้อยหรอกมั้ง <c oughs> ไหนตังค์ไหลเหี้ยไม่มีตังค์หาฟงหาฟ้าไหมพี่ <c oughs> อยู่กับน้องผมอย่างนี้อยู่กับน้องมันลําบากนะพี่ไม่มีแก๊งไม่มีอะไรด้วยไม่มีของครบให้พี่เล่นของขวนะพกกนี่รักกันไปก็ดีครับรักกันไปก็ดีขอโทษนะพี่ชายที่พาพี่มาลําบากฮะแบบไม่มีผมไม่มีบ้านให้พี่อยู่ไงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย จุกไปไหนวะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เอ้เดี๋ยวรอตีมาก็ได้ครับเดี๋ยวจะรู้สึกดีกว่านี้ผมไม่ผมไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่รู้สึกตื่นต่นอยู่อ้าวอ้าวพ่อกูอ้สว์ไอ้แจ็คมันแอร์ใครวะอย่างน้อยก็ยังดีวะตอนที่เขายังเลือกเองอะครับเขาไม่เลือกผมไงท้ายแล้วก็ดีอยู่แล้วไงมีพี่ชายแสนดีคอยดูแลขนาดนี้เนี่ย พี่เปากูบอกว่าไอ้เฮ้ยอะไรกูกูเป็นกูอะไรอีก